สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องแม่พลอยพังพลอยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หนูอยากออกไปไหนเมษาหนูอยากออกไปไหนครับ อยากออกไปไหนนั่น
หนูกินข้าวไม่ได้นะ หนูยังไม่มีฟัน
<laughs> เนาะหนูยังไม่มีฟัน หนูอยากกินกับเหมือนแม่อะ เมษา สวัสดีครับหรือยังเนี่ย ฮะ
สวัสดีครับกันเลยสวัสดีครับเอ้าสวัสดีครับเร็วสวัสดีค่ะ
อุ้ยนอนนอนนอน
โอ้โห ครับอ๋อโอ้โอ้เจ็บพี่เจ็บ พี่เจ็บ มานอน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้นอนตักนอนตักนอนตักพี่แป้งครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้
ผมนอนตักครับ
โอ้ยพี่เจ็บอะ
เอ้ยพี่แป้งระบมพี่แป้งระบม
พี่ไม่ให้นอนอะ น้องไม่เสียไม่นอนอยู่เฉยๆอะ
โอ้ย ตายเต็มเลยเนี่ย ชุบแป้งทอดแล้วเหรอ ไม่สาชุบแป้งทอดแล้วเหรอครับ ชุบแป้งทอดอะไรแต่เช้าเลย
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีค่ะโอ้ เอ๊ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเอ้า จะนอนอย่างเดียว
เมษา
ให้สวัสดีก็ไม่
เล่นเบาๆน้อย เดี๋ยวหนูก็เจ็บตัวหรอกมัน
ไม่ให้นอนหรอก ไม่ให้นอนหรอก
เล่นแรงเกิน
นะนอนลงมาดีๆสิ ครับโอ้ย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 อย่าเล่นพีเคนะไม่เอา
นอนตักพี่แป้งหน่อยครับ
ครับโอ้ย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 อยู่เฉยๆ
ดักตรงๆ ดักตรงๆ
ไม่ให้เล่นหรอกนะรองเท้าหนูเล่นไม่ได้ไม่ครบก็ออก
เนาะ
ไม่จ๋าทับเบาๆหน่อยก็ได้นะ
เล่นเบาๆเมษาหนูเล่นเบาๆ พี่แป้งเขาเจ็บแล้วนั่น
อืม เออ
มานี่เรามาหาพี่เราเมษา
ดันกัน
มาหาพี่เรา
ดันกัน ดันกัน
มาหาพี่ปอหน่อยครับ
ดันเอา ไปไม่ไป ดันไป ทำไมถึงชอบ
วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะคะเนี่ย เหมือนฝนจะตกเลย
หา ขี้เกียจไป เอ้า นี่ทำอะไรกันเนี่ยอุ้ยสวัสดีโอ้
อุ้ย อะไรยัดปาก
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนูห้องนอนเหรอทำไมถึงนอน
นอนนอน เมษาดิ้น
อ้าว
เอฟ ซี ท่านใดสนใจตะกรุดน้องเมษาติดต่อได้ที่แม่สาวนะคะ
ไม่มีแล้วก็กินอะไร ครับเลย
ขุด เมษา
พี่โปแล้วพี่โปแล้ว
มาหาพี่แล้วเมษามาหาพี่เรา มาหาพี่หน่อยมาหาพี่หน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็ว มาเร็ว
มาแล้วเมษาครับมานี่เรา นี่เรา จะเอ๋ โอ้ย เมษาครับ
ดุมากเลยนะเราเนี่ย โอ้ย
<laughs> อุ้ยพี่แป้งตีดักพี่แป้งตีดัก ไหน
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว ทำไมหนูต้องทำก้นโด่งๆ
เนาะก้นโด่งโด่งเลยเนี่ย เมษา
พุ่งปองปองเนี่ย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ให้ขึ้นหลังหรอกนะ อ้าว ลุกเอง ไม่นะ ไม่นะ หยุด หยุดไม่เอาไม่เอา
อุ้ยอุ้ยล้ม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 อุ้ยอุ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นไปสู้ต่อแล้วลุกขึ้นไปสู้ต่อ พี่แป้งแอบอยู่หลังเสาน่ะ สู้ๆนะครับเมษาสู้ๆนะครับ ทำอะไรอยู่นู้นน่ะฮะเมษา พี่แป้งเขามานี่แล้วนะ เมษาหนูคันเหรอครับหนูคันเหรอ
เมษา
เมษาคันเหรอครับ
เจ็บไหม อะ
มีเสียงด้วยนะคะเดี๋ยวนี้มีเสียง เด็กน้อยมีเสียง
ไม่ใช่เออไม่ใช่
อืมอืมอืมมือน้อยๆดักกระดักดักดักมือน้อยๆนี่ เก่งไปเก่งมานะ
เอาเอา ก้นดันพี่อีกเอาเอา
<laughs>
มานอนนอนนอน นอนนอนเฉยๆสิ นั่งนั่งนั่ง นอนตึมเลย ครับ ครับ โอ้ยนอนดิ้นโพสไม่เอาไม่อยู่ด้วยแล้ว ลุก ไม่เอาไม่อยู่กันไม่ขอแล้ว ไม่ใช่ชอบดิ้น
เมษานอนดิ้นนะคะพี่แป้งเลยไม่ไหวแล้ว
บอกแม่อะไรไม่พอเลยไหม บอกแม่พอเลยไหม
พี่แป้งอย่าไปฟ้องแม่พลอย
เอา เอา บอกไม่บอก
ว่าวิ่ง <laughs> ตกขี้ตมใครตกขี้ตมคะ น้องเมษาตกขี้ตม <laughs>
ของแม่พลอยนะ ไม่รู้ว่าแม่พลอย เอาเอาเอา เด็กของแม่
ตัวเล็กนิดเดียวนี่แรงเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
แรงเยอะขึ้นทุกวันค่ะ แล้วก็อ้วนขึ้นทุกวัน
<laughs> ทำไมน้องถึงอ้วนคะ
เพราะน้องเขากินนมบ่อยค่ะ แล้วก็น้ำกินเยอะมากค่ะ
กินวันละกี่ขวดคะ
หลายขวดอยู่ค่ะ
ก็เลยแรงเยอะนะคะ
เมษาวิ่งแล้วเดี๋ยวเมษาจะแรงเยอะขึ้นเรื่อยๆ อ้าว
อ้าว เมษา
เมษายังไม่ได้สวัสดีเลยนะเนี่ย สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนครับ อุ้ยอุ้ยเจ็บ เจ็บ
เมษาครับ เมษา
พี่เจ็บนะเมษาอุ้ยอย่านอนทับ ขาพี่
อะไรนี่ หนูทำอะไรอยู่ตรงนี้ เมษา หนูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไรอย่างนั้นนะ ฮะ เมษาทำอะไรอย่างนั้นครับ สนุกไหมเอ่ย เนี่ย ดิ้นชักกระเดวกระเดวเลย อุ้ย
อุ้ยนอนทับขาพี่นอน
นั่งทับขาพี่แป้ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ